เต็มเดียวเต็มเดียว โอ้นะครับเป้าหมายนะครับป้ายแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยนะ อ้าว นี่ผู้เล่นหมายเลข3ของพรหมนาถนะดูท่า ดูลักษณะใบหน้านี่จะค่อนข้างที่จะ ละลื่นนะฮะละลื่นไปด้วยความ อะไรไม่แน่ใจนะฮะตรงนี้ มีการมาป้วนเปี้ยนหน้าห้อง อะไรวะเนี่ย ยังไงก็นะฮะขอสู้สุดใจนะสู้ให้สุดใจนะครับตอนนี้ปตท FC นะครับ ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบด้านพละกำลังนะแล้วก็ทีมผู้เล่นนะ ปตท FC ส่วนใหญ่ก็ค่ำคืนที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าจะจัดกันหนักหน่วงนะกรณี เสือแล้วก็40นะก็เลย มีผล ต่อพละกำลังนะ ก็ดังที่เห็นในสนามนะครับ ลูกนี้เป็นลูก corner นะครับ ผู้เล่นของพมนาดนะได้ลูก corner นะแต่รู้สึกว่าเทคนิคค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินนะ มีการถ่วงเวลานะเล่นไป บางหูเป็นนาตาไล่ไม่สนเวลานะตอนนี้ผู้เล่นของพมนาดนะ ส่วนผู้เล่นของปลาลูกคอก FC ก็รู้สึกว่าร้อนเร่านะร้อนรุ่มในอารมณ์นะตอนนี้เนื่องจากนะ สกอร์นำอยู่ฮะ4-2นะครับ ดูลูก corner จะเป็นผลหรือเปล่านะครับลูกนี้มีการใช้แผนเทคนิคนะ แต่ก็ไม่สามารถทะลุกรอบเข้าไปได้นะโดนสกัดออกด้านข้างไป
เนี่ย
ภาคไม่ออกเลย
เนี่ย ปวดท้องให้หน่อยดิ
โอ้ยมีเป้าหมายหน่อยเป้าหมายเป้าหมาย เลี้ยงจนออกนะเบอร์ 4ผู้เล่นของพมนานะเลี้ยงจนออกนะ สงสัยลูกจะดกนะฮะชอบเลี้ยงนะเจ้านี่เบอร์ 4